หน่วยปลอดภัยไว้ก่อน ตอกตะปูตอกตอกตอกตะปูตอกตอกตอกไม่ดีเดี๋ยวนิ้วถลอกตอกไม่ดีเดี๋ยวนิ้วถลอกลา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  สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูฟ้าอีกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วย ปลอดภัยไว้ก่อนสำหรับวันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยในการใช้ของมีคมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครูฟ้าก็มีเพลงสนุกๆมาให้เด็กๆได้ขยับร่างกายตามเพลงกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วไปขยับร่างกายตามเพลงพร้อมครูฟ้าได้เลยค่ะ
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The people on the bus go up and down, up and down, up and down. The people on the bus go up and down, all through the town. The horn on the bus go beep, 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 beep. The horn on the bus go beep, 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 all through the town. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town.
The signals on the bus go bring, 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 bring. The signals on the bus go bring, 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 all through the town. The babies on the bus go where, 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 where. The babies on the bus go where, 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 all through the town. The mommy on the bus go shh, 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 shh. The mommy on the bus go shh, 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 all through the town. The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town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 .
ค่ะ เพลงก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ เด็กๆ ได้ขยับร่างกายตามเพลงไปพร้อมกับครูฟ้าหรือเปล่าเอ่ยสำหรับวันนี้ครูฟ้าจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องความปลอดภัยในการใช้ของมีคมนะคะ ตอกตะปูตอกตอกตอกตะปูตอกตอกตอกไม่ดีเดี๋ยวนิ้วถลอกตอกไม่ดีเดี๋ยวนิ้วถลอกลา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  ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันได้เลยค่ะ
เรื่องความปลอดภัยในการใช้ของมีคม เช่น คัตเตอร์ มีด กรรไกร เข็มหมุด และตะปูนะคะ สิ่งของเหล่านี้ล้วนเป็นของมีคมทั้งสิ้นนะคะ เวลาเด็กๆใช้ เด็กๆต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ระมัดระวัง ก็จะทำให้เกิดอันตรายได้ค่ะ
ค่ะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้ของมีคมกันไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ครูฟ้าก็มีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆได้เล่นอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันได้เลยค่ะ
เกมนี้มีชื่อเกมว่า เกมจับคู่ภาพเงา เอ๊ะแล้วเกมจับคู่ภาพเงาเนี่ยเล่นยังไงล่ะ เด็กๆเห็นรูปภาพรูปนี้ไหมคะ นี่แหละค่ะ เรียกว่า รูปเงา จากนั้นนะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆจับคู่ว่าภาพเงาภาพนี้เป็นภาพไหนเอ่ยไหนเด็กๆลองมาทายสิภาพที่ 1 หรือภาพที่ 2 คะ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ภาพไหนนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก คิดออกยังคะ ภาพที่ 1 ใช่ไหมล่ะ ว้าว เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ไหนเราลองมาดูพร้อมๆกันสิคะ ว่าภาพเงาภาพนี้ตรงกับหมายเลข1จริงๆหรือเปล่า จริงไหมคะเด็กๆ ใช่แล้วเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ มาดูภาพต่อไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เอ๊ะภาพเงาภาพนี้ จะตรงกับหมายเลขไหนนะ หมายเลข 1 หรือหมายเลข 2 คุณครูให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ ภาพเงาภาพนี้ตรงกับหมายเลขไหนนะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก หมายเลข 2 ใช่ไหมล่ะ ว้าว เด็กๆเก่งมากเลย ดูพร้อมกันสิคะ ว่าภาพเงาภาพนี้ตรงกับหมายเลข 2 จริงๆไหมเอ่ย จริงไหมคะ ใช่แล้วเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ภาพต่อไป ภาพเงาภาพนี้จะตรงกับหมายเลขไหนนะ หมายเลข 1 หรือหมายเลข 2 คะเด็กๆ คุณครูจะให้เวลาเด็กๆคิดนะ ติ๊กตอก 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 หมายเลขไหนคะ หมายเลข 1 ว้าว เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ดูซิภาพเงาภาพนี้ตรงกับหมายเลข 1 จริงๆไหมเอ่ย จริงไหมคะเด็กๆ ใช่แล้ว ตรงกับหมายเลข 1 ถูกต้องค่ะ
ค่ะ เกมก็จบลงไปแล้วนะคะ สนุกไหมเอ่ย เด็กๆตอบคำถามกันได้บ้างไหมคะ สำหรับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในการใช้ของมีคมไปนะคะ ว่าถ้าเด็กๆจะใช้ของมีคมแต่ละชนิด เด็กๆต้องระมัดระวังตนเองให้ดีๆนะคะ ถ้าเด็กๆไม่ระมัดระวัง อาจจะทำให้เกิดบาดแผลได้นะคะ สำหรับสัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน เด็กๆก็ได้เรียนรู้ความปลอดภัยในการเล่น ความปลอดภัยบนท้องถนนและสัญญาณไฟจราจร ความปลอดภัยในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า ความปลอดภัยในการใช้ยา และความปลอดภัยในการใช้ของมีคมไปนะคะ สำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปครูฟ้าก็อยากจะฝากให้เด็กๆทบทวนบทเรียน อ่านเขียนบ่อยๆ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเด็กๆต้องออกจากบ้าน เด็กๆก็อย่าลืมสวมแมส ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ แล้วพบกับครูฟ้าใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ